เกิดอิหยังขึ้นค่ะพี่น้องล่าสุดทางน้องอะอายสกุณพรออกมาขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าสำหรับอายสกุณพรนะคะกับเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่แกร่งแล้วก็เก่งมากๆเหตุงานปานผู้ใหญ่หามลูกหามคำพี่น้องเหตุงานก็คือผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะที่เมื่อคืนเนาะที่ว่าไปทำการแสดง แล้วอะอายสกุณพรน่ะได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษ เมื่อคืนถ้าจำไม่ผิดนะคะ เป็นการแสดงลำเลืองต่อกรเลืองแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยมือแรกนะคะ หลังจากที่ได้มีการซ้อมมามากกว่า สอง เดือนนะคะ ทางบอลนุกบอลนุกก็ได้เฮ็ดเต็มที่เลย บุคลากรทุกคนก็เต็มที่ โดยเฉพาะอะอายสกุณพรก็เต็มที่กับงานเจ้าของคือกันค่ะ แต่ว่าเหตุผลที่ได้ออกมาขอโทษค่ะพี่น้อง จะมาเปิดคลิปให้เบิ่งนะคะ ว่าความแกร่งของเด็กน้อยคนเนี่ย มันแกร่งขนาดไหนทำไมถึง แกล้งชนิดที่ว่าแกล้งจนจนสุดความสามารถแกล้งจนบ่สามารถแกล้งได้อะพี่น้อง แกล้งจนแบบแข็งแกร่งจนบ่ไหวอะจังสิออกมาเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้จังออกมาขอโทษ จังเมื่อคืนนี่เนาะอายสกุณาพรเนี่ยได้ออกมาขอโทษได้มีการมาโพสต์นะคะ โพสต์ในวันนี้นี่แหละ แต่เป็นเรื่องราวของเมื่อคืนอะอายสกุณาพรเป็นเฟซจริงนะพี่น้องก่อนสิเบิงข้อมูลอีหยังก็ตามแต่ให้เบิงผู้ติดตาม เจ็ดจุดแปด หมื่นณตอนนี้ของน้องอายสกุณาพรนะคะ แล้วก็กำลังติดตาม หนึ่งร้อยเก้า คนค่ะอะอายสกุณาพรแล้วก็มีการติดต่อนะคะ อย่าไปเชื่อเฟซปลอมเด้อค่ะพี่น้องเพราะเฟซปลอมก็หลายคือกัน เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง โพสต์โพสต์นี้อายสกุณาพรได้โพสต์ว่า เมื่อคืนนี้อีหลาไม่ได้ออกลำเรื่องหมดทุกฉากนะคะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ อีหลาหลับขอโทษแม่ๆด้วยนะคะ นี่คือความรับผิดชอบของเด็กคนนี้ เพราะว่ารู้ว่าฮู้ดีว่าคันบ่ออกมาเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ต้องถามหาบ่ออกมาฉากหนึ่งหรือว่าออกมาแค่ฉากเดียวอีกหลายๆฉากบ่ออกมา เอฟ ซี หน้าเวทีต้องถามหาน้องก็เลยออกมาขอโทษค่ะพี่น้อง และเหตุผลก็คือน้องหลับ เกิดจากความเหนื่อยล้าของเด็กน้อยเนาะบ่ไหวอีหลีก็ต้องพักผ่อนนะคะ หลังจากที่โพสต์ออกไปเนาะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะลูกเป็นกำลังใจให้เสมอ ย่าเห็นหนูออกฉากแรกกับพ่อจ๋าใช่ไหมลูก ฉากที่เถียงกับพ่อ อ่า เห็นไหม แล้วก็ดูทั้งคืนจนเต้ยลานะคะ คิดในใจอยู่หนูคงหลับกินยาแก้ไข้หวัดก็จะง่วงๆหน่อย รอดูวันนี้อีกค่ะ นั่นก็คือคืนนี้นั่นเองค่ะ ร่างกายต้องต้องการพักผ่อนและลูกเข้าใจ พักผ่อนเพื่อเพิ่มพลังจะได้สดชื่นนะคะ ทุกฉากแม่ส่องหาอีลา เห็นแล้วก็นอนหลับ อ่า เห็นไหมทุกคนก็ส่องหา ไม่ว่าจะดูในไหนก็ตามแต่นะคะ ในไลฟ์สดหรือหน้าเวทีก็ส่องหาตาอายสกุณาพรแต่ว่าเมื่อคืนนี้ได้ออกมาบ่หมดทุกฉากก็เลยออกมาขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นั่นเองค่ะพี่น้อง อ่า เพราะว่าอาอายนะไม่สบายด้วยนะคะ เห็นไหมหนูไม่สบายก็กินยาพักผ่อนนะลูก ไม่เป็นไรค่ะพักผ่อนเยอะๆ คือ มีแต่ เอฟ ซี ที่แบบหิ้วใจ มีแต่คอมเมนต์ที่หิ้วใจมากๆนะคะสำหรับน้องอายสกุณาพรเนาะทุกคนเข้าใจแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เป็นไรนะลูกนะคะ เข้าใจว่าอายสกุณาพรนะเมื่อยล้า ออกมาขอโทษกะถูกต้องนะคะที่น้องออกมา แสดงความรับผิดชอบแล้วก็ทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจว่าน้องนะไม่สามารถออกฉากได้เพราะเหตุผลนี้ และจะพาไปดูนะคะสำหรับเพจเพจนี้บินตามเสียงวิหกนกพงศกรได้เอาคลิปของน้องอายสกุณาพรมาลงค่ะทุกคน กะเห็นแล้วเป็นคลิปที่น้องนะนอนหลับค่ะ แคปชั่นนี้บอกว่าเก่งมากลูก หลับพอตื่นมาก็แบบสตาร์ทเลย ตื่นมาสตาร์ทตบมือพร้อมที่จะทำงานต่อนะคะ พี่น้องก็คือหลับไปลอกขึ้นฉากไปนะคะสำหรับน้องอายสกุณาพรเดี๋ยวจะเอาให้ดูเป็นคลิปสั้น ๆนะคะอ่ามีคนเอาลงเนาะขออนุญาตด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน มันอาจจะไม่ชัดนะ มันไม่ได้โฟกัสอะ่ะ นี่คือน้องหลับ เนี่ยอายสกุณาพรหลับค่ะทุกคน พออาอายหลับแล้วคือ พอมีคนมาปลุกน้องก็ตื่นขึ้นมามี energy ในการทำงานต่อเลย แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ว่าเด็กน้อยบ่สบายเนาะพี่น้องก็มีหลับมีเมื่อยแหน่ขนาดสาวเนยสบายดีบ่มีหยังบ่ได้ไข้บ่ได้หวัดอิหยังก็ยัง มีนอนหลับนำเฮ็ดงานนำนั่นนำนี่ก็เข้าใจเด็กน้อยแล้ว มันบ่แม่นเวลาเว้าตรงๆคือมันบ่แม่นเวลาของอั่น ไม่ใช่เวลาที่เด็กจะมาทำงานนะเวลาเนี้ยเป็นเวลาพักผ่อนของเด็ก อ่า ประมาณนี้ค่ะทุกคนมันเป็นเวลาพักผ่อนเป็นเวลาที่ ต้องได้รับการพักผ่อนนะคะ แล้วคอมเมนต์เนาะพี่น้องกับคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันก็พูดว่าเด็กคนนี้คือแกร่งมากจริง ๆนะคะ เก่งมากจ้าสู้ๆนะ เพื่ออนาคตวันข้างหน้า ทุกอย่างที่คิดทุกอย่างที่สู้ก็เพื่ออนาคตนั่นแหละเนาะค่ะพี่น้อง เลือดนักสู้พ่อจ๋าคักเต้าความสุข น่ารัก ตื่นปุ๊บเก่งปั๊บเลยหลานย่านะคะ เลือดนักสู้จริงๆอ่าเอ็นดูมากๆ เด็กน้อยง่วงเนาะลูกอ่าหาวิตามินกินให้ลูกในเด้อค่ะเพื่อ เสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะ ก็ดูแลกันไปนะพี่น้องช่วงนี้มันกะ เป็นช่วงที่ หนาหนาวเนาะหนาวฝนเปลี่ยนเป็นหนาหนาวอากาศกำลังหนาวกำลังเย็นตากแดดตากลมตากฝนสลับปรับเปลี่ยนกันไปค่ะพี่น้องก็เฮ็ดให้น้องนะปรับปรับอุณหภูมิในร่างกายไม่ค่อยทันด้วยความที่เป็นเด็กด้วยเนาะเอ็นดูมากๆเลยชีวิตต้องสู้หนูโคตรเก่งเลยลูกภูมิใจที่แบบแข็งแรงแล้วก็เก่งมีความอดทน วันนี้เพื่อวันข้างหน้านะคะอีหลาทำหน้าที่ได้เก่งมากเลยค่ะ อดทน เหนื่อยก็ต้องสู้นะคะ เพื่อย่าแล้วก็ครอบครัวเนาะ เก่งอีหลีพี่น้องต้องยอมว่าอ่าสกุณพรนี่เก่ง เก่งชนิดที่ว่า สาวเนยนี่ยอมนะคะว่าเด็กอายุส่ำเนี่ยพี่น้อง คือทำไมต้อง เข้าใจอยู่ว่าคนเฮานะมันเลือกเกิดบ่ได้แล้วพอน้องมาเฮ็ดแบบเนี้ยมีคนรักมีคนเอ็นดู แต่ต้องแลกมาด้วยความที่แบบว่าคันเว้าตรงๆเสียสุขภาพค่ะพี่น้อง โดยการที่เราบ่ได้นอนพักผ่อนยามมื้อคืนเนาะแต่น้องก็ยังสู้นะคะ สู้เพื่ออะไรสู้เพื่ออิหยัง สู้เพื่ออนาคตของบ้านของครอบครัวของตนเองนี่แหละค่ะพี่น้องอนาคตน้องอาจจะดังกว่านี้หรืออาจจะแบบไปในสายทางที่แบบดังกว่านี้ หรือว่าทำอะไรที่แบบเปรี้ยงป้างมากกว่านี้ แต่ตอนนี้น้องยังเด็กกำลังเดินตามพ่อจ๋ายานุไปเรื่อยๆนะคะทีละก้าวทีละก้าวค่ะพี่น้องนี่แค่ปีกว่าๆเท่านั้นรอดูอีก สอง สาม สี่ ห้า ปี หก ปีข้างหน้านะคะ อนาคตเป็นอย่างไรเราไม่ทราบ แต่ว่าตอนนี้เห็นถึงความเก่งแล้วก็ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของน้องอายสกุณาพรนะคะคันน้องแบบ น้องบ่ไหวอีหลีน้องก็บ่ถึงกับแบบบ่ลาบ่ขาดบ่หยังเลยพี่น้องน้องน่ะไปแทบทุกงาน นอกจากสิแบบบ่สบายจริงๆ admit โรงพยาบาลจั่งซี้ค่ะพี่น้องแล้วน้องก็ยังต้องรับผิดชอบหน้าที่ช่วงนี้ก็ช่วงเปิดเทอมสิ่งที่น้องต้องทำสิ่งที่น้องอายต้องแบกรับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเรียนหนังสือ ปีหน้าขึ้นมหนึ่งเนี่ยแฮ่งคักกว่าเก่าค่ะพี่น้องมัธยมนี่คักก่อน ประถมนะคะประถมนี่ยังว่าเขาอนุโลมให้เรียนออนไลน์ได้นะคะฮอดยามไปสอบสอบผ่านแล้วก็แล้วเนาะแต่ว่ามัธยมนี่ค่ะพี่น้องเธอต้องไปสอบเธอต้องเก็บ สะสมเวลาเรียนสะสมตารางเรียนขาดจักมื้อลาจักมื้อคันขาดหลายลาหลายนี่โอ้ก็ยากไปใหญ่ต้องมีการไปขอทางคุณครูอีกนะคะว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปสำหรับอายสกุณาพรอนาคตเนี่ยสาวเนยมองออกเลยในเรื่องการเรียนเนาะว่ามันสิต้องขัดข้องในตรงนี้แต่ว่าเชื่อว่าทางพ่อจ๋ายานุสามารถจัดการให้น้องอายสกุณาพรได้แน่นอนค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะสาวเนย Esarn kabkhao ก็มาบอกถึงเรื่องราวนี่แหละค่ะพี่น้องก็ฝากให้เพียงส่ำนี้นะคะช่วงนี้บ่ค่อยได้เว้าข่าวน้องอายปานบ่ค่อยได้เว้าข่าวน้องอายสกุณาพรปานใดเนาะก็ต้องขออภัยนำนะคะ ก็ยังขอบคุณที่หลายๆคนยังจำและก็ยังติดตามสาวเนยมาจนฮอดซุมื้อนี้นะคะ ขอบคุณที่ยัง support แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ให้กันเรื่อยๆค่ะจำได้นะคะ บางคนก็จำได้เลยมาคอมเมนต์ดูๆนะคะก็ถือว่าเป็นอย่างที่ฮีลใจมากๆเช่นกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ